สวัสดีครั้งครับทุกท่านครับ มาตอนนี้ก็จะทำการย้ายกระถางนะครับ จากกระถางพลาสติกสีดำนี้นะครับต้นที่เข้าลวดไว้นี่นำร่องไว้แล้วเนี่ยมาใส่กระถางใบนี้นะครับแทนนะครับ ครับก็หลังจากที่ย้ายจากกระถางพลาสติกเสร็จเรียบร้อยก็ นำมาวางใส่กระถาง ใบ ทรงกลมหน่อยใบนี้นะครับ ก็ ทำให้เข้ากับรูปแบบของสายชวนชมบอนไซ โดยแท้แล้ว นะครับ ในการมาออกแสดง งานออกร้านและก็จำหน่ายที่ แปซิฟิกพาร์คศรีราชาแห่งนี้ครั้งนี้นะครับ เค ที อดีเนียม เราก็ นำไม้ที่สามารถที่จะ เข้าลวดบังคับฟอร์มเป็นสไตล์บอนไซเมื่อเทียบกับ ไม้บอนไซเนื้อแข็งแล้วเนี่ยอย่างต้นไกรแดงต้นนี้นะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นสายบอนไซ ที่ สวยงามนะครับ ท่านใดที่มีโอกาสได้แวะมา ทางศรีราชาก็แวะเยี่ยมชมและอุดหนุนได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ